ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังนะครับผม ค่าพลัง 9 Legendary นะฮะ 9 Legendary ที่มาให้เปิดฟรีกันนะครับผมก็คือ 9 คนของบราซิลนั่นแหละที่เปิดฟรี 1 ครั้งอ่ะนะครับผม มารีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพเป็นตัว carry over นะเป็นตัวพื้นหลังสีน้ำตาล ไม่ใช่สีม่วงนะครับผม ถ้าเป็นสีม่วงมันจะดีกว่านี้นะ คุณไม่แม่ใจสีน้ำตาล ยอมจริงๆอะ โอเคนะครับผม โอเค มานะเอาใครก่อนดีนะครับผม เอาเบเบโต้ก่อนเลยนะครับผมเปิดได้แค่กันบ้างนะฮะรีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะครับผมในชุดนี้ก็บางตัวมันก็โหดนะ บางตัวก็โหดแต่ทุกตัวในนี้เนี่ย team play style ตรงเนี้ย มันไม่ได้เยอะ มันไม่เหมือนตัวปัจจุบันที่แบบ 90 ทุกอัน อันนี้มัน เยอะสุดมัน 80 อ่ะนะครับผมเยอะสุดมัน 80 อันนี้มันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมอาจจะจับลงเล่นยากหน่อยแหละนะครับมานะเบเบโต้นะครับผมนะตำแหน่งหน้าต่ำนะหน้าต่ำยืนหน้าเป้าก็ได้นะ ดูตันได้ 90 ไม่รวม boost นะ boost ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม น่าจะ 92 93 มันแหละนะครับผมมา ดูค่าพลังกันก่อนเลยนะครับผมก็ถือว่าไม่แย่นะเขียวเขียวเยอะนะถ้ากำรุก82บอลรวม83เลี้ยงบอล83และบอลกับตัว 81ส่งสั้น 72นะจบสกอร์ 81ยิงคมอยู่นะ รถตั้งแต่77 แล้วก็ความโค้ง 80 speed 83 speed ต้น 85พลังงานยิง 78 กระโดด 77 balance 80 แล้วก็ stamina 79 นะครับผมสำหรับเบเบโต้นะฮะแนวทางในการอัพก็คือจบสกอร์ 4 ครองบอล 8 เด็ก 4 แล้วก็โลเวอร์ 4 นะครับผมคนนี้นะฮะเบเบโต้ก็ยังไม่ได้แบบโหดอะไรขนาดนั้นนะครับผม มีเดนิสันนะครับผมเดนิสันเนี่ยเป็นตำแหน่ง LWF ยืน LMF ได้นะฮะ เมื่อตันได้ 89 ก็ไม่เยอะแต่คนนี้แม่สีฟ้าก็มาว่ะ มีสีฟ้ามาด้วยนะครับผมถ้ากำรุก 76 บอลทรวน 92 เลี้ยงบอล 96 และบอลกับตัว 87 เชียร์น่าเล่นเลยอ่ะ บอกเลยว่าน่าเล่นจัดๆนะครับผมน่าเล่นจัดๆคนนี้นะฮะไอพวกครองบอลดีและมีความเร็วเนี่ยมันน่าเล่นนะทุกวันเนี้ยนะ speed 82 speed ต้น 92พลังงานยิง 71 นะครับผม balance 87 แล้วก็ stamina 73 ที่เหลือมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกจบสกอร์เงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมโอ้โหแต่ speed กับครองบอลโคตรดีนะในทางการอัพก็คือจบสกอร์ 2 ครองบอล 8 ได้8 โลเวอร์ 4 นะครับผมสำหรับเดนิสันเป็นตำแหน่งเป็นปีกซ้ายนะฮะโอเคผ่านไป โรนัลดินโญ่คนนี้น่าเล่น บอกเลยว่าน่าเล่นนะครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ กลางรุกหน้าต่ำนะแล้วก็ LWF นะฮะเวลตันได้ 96 boost ได้ประมาณ 9899 นะครับผมบอกเลยคนนี้น่าเล่นนะฮะ โอเคนะครับผมทางกำรุก 79 บอลตรง 93 เลี้ยงบอล 94 แล้วบอลกับตัว 93 ครองบอลโหดมากนะฮะส่งสั้น 84 เปิดบอล 87 จบสกอร์ 81 นะฮะลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 86 speed 80 speed ต้น 88 พลังงานยิง 79 แข็งแกร่ง 70 balance 88 แล้วก็ stamina 78 บอกเลยว่าโหดมาก ค่าพลังโหดมากนะครับผม อันนี้ขนาดเป็นตัว carry over นะ ถ้าเป็นตัวแบบ epic โอ้โห สุดยอด โรนัลดินโญ่นะครับผม แนวทางการอัพก็คือจบสกอร์ 4 ส่งบอล 4 ครองบอล 4 เด็ก 4 โลเวอร์ 4 นะครับผมคนนี้ ใครได้ไปนี่คือสุดเหมือนกันนะ คนนี้คือใช้งานได้เลยอะนะแต่ก็อย่างว่าแหละ ทีม playstyle มันไม่ได้เยอะเหมือนตัวใหม่ มันเป็นตัวเก่าไงนะครับผม โรมาริโอครับผมคนนี้ก็น่าเล่นนะ เป็นหน้าเป้า boost ได้ 95 เอ้ยไม่ใช่ boost ดิเวลตันได้ 95 boost ก็ได้จะประมาณ 97 98 นะครับผมทางกำรุก 88 ball control 85 เลี้ยงบอล 82 แล้วบอลกับตัว 86 ส่งสั้น 72 เปิดไม่ใช่เปิดบอลดิ จบสกอร์ 88 ลูกตั้งเตะ 72 เอ้ย 73 ความโค้ง 79 นะครับผม speed 86 speed ต้น 88 พลังงานยิง 86 balance 88 stamina 83 ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับผมโรมาริโอคมคมนะคมไหม ในทางการอัพก็คือจบสกอร์ 4 ครองบอล 2 เด็ก 4 แล้วก็โลเวอร์ 4 พวกนี้เลเวลมันไม่ได้เยอะนะครับผม เลเวลมันไม่ได้เยอะนะฮะ ริวันโดนะครับผม ก็ยืนกลางรุกแล้วก็ LWF นะฮะเวตันได้ 94 นะครับผม 94 แต่ก็โหดว่ะ เออพวกนี้มันโหดจังวะนะโหดจังวะถ้ากำรุก 83 ball control 93 เลี้ยงบอล 91 แล้วกับตัว 90 ไม่มีแต่พวกครองบอลดีๆเว้ยนะฮะส่งสั้น 83 เปิดบอล 81 จบสกอร์ 81 ลูกตั้งเตะ 85 ความโค้ง 81 นะครับผม speed 77 speed ต้น 78 พลังงานยิง 84 กระโดด 70 balance 72 แล้วก็ stamina 75 นะครับผม ในทางการอัพก็คือจบสกอร์ 4 ส่งบอล 4 ครองบอล 7 เด็ก 4 แล้วก็โลเวอร์ 4 นะครับผมก็ เป็นตัวที่น่าเล่นนะพวกเนี้ยแต่คนไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันต้องต่อสัญญานะครับผมว่ามันเป็นตัวเก่าไงนะสัญญามันแค่ 60 วันไง นะมันต้องต่อบ่อยแล้วตัวต่อสัญญาหายากใช่ไหม นะครับผมโอเค นะ โรนัลดินโญ่ไม่ใช่ดิ โรเบโตคาร์ลอสนะครับผมแหมลืมชื่อซะได้ โรเบโตคาร์ลอสคนนี้ก็น่าโดนนะครับผมเวตันได้93นะแบ็กซ้ายได้ปีกซ้ายได้ แล้วก็เป็นตัวที่ยิงดีความเร็วจัดนะครับผมทางกำลุก71 ball control 78 เลี้ยงบอล 74 แล้วมากับตัว 80 ส่งสั้น 70 เปิดบอล 74 นะฮะจบสกอร์ 72 ลูกตั้งเตะ 81 ความโค้ง 89 ก็โค้งจัดๆเลยแหละนะครับผม เกมรับ 70 engagement 70 tackling 72 aggression 77 speed 97 เชื่อไหวจังวะ Speed 97 speed ต้น 90 พลังงานยิง 99 นะครับผมโหต้องเล่นว่ะคนนี้ต้องจัดว่ะนะฮะ balance 88 stamina 92นะครับผม ในทางการอัพก็คือ Dex 4 เลเวล8แล้วก็ defense 4 skill หัว โอ้โห มีเปิดบอลจากริมเส้น คนนี้ นะฮะ เป็นตัวที่ถูกลืมนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนใช้หรอกนะครับ โอ้โห โหดจริงโรเบโตคาร์ลอสนะครับผม คาฟูไปขวานะครับผม ไปขวาได้ปีกขวาได้นะฮะเวตันได้ 92 คนนี้ผมว่ามันยังไม่เท่าไหร่แต่ stamina เยอะนะฮะถ้ากำรุก 76 บอลโทน 77 เลี้ยงบอล 76 แล้วบอลกับตัว 76 สองสั้น 74 เปิดบอล 77 ความโค้ง 74 เกมรับ 77 engagement 74 tackling 80 aggression 78 นะครับผม แล้วก็ speed 86 speed ต้น 80 แล้วก็ยิง 81 นะกระโดด 70 แข็งแกร่ง 74 balance 73 แล้วก็ stamina 97 เลยนะครับผม stamina เยอะ นะ stamina เยอะ ในทางการอัพก็คือDex 4 lower 8 แล้วก็ defense อีก 4 นะครับผมสำหรับ คาฟูนะครับผมคนนี้ โอเค แต่อึ้งกับคาร์ลอสจริงนะ อึ้งกับโรเบโตคาร์ลอสนะครับผม โอเคมานะ แล้วก็จะมี เอลเบนะครับผม เอลเบนะคนนี้ก็คมไหม คมไหมนะ90 หน้าเป้านะครับผม ถ้ากำลุก 89 บอลโทน 76 เลี้ยงบอล 80 เลี้ยงบอลกับตัว 74สองสั้นก็ยังแดงอยู่นะครับผม ยังแดงอยู่ จบสกอร์ 86 ลูกโหม่ง 84โหม่งดีนะความโค้ง 75 speed 74 speed ต้น 76 พลังงานยิง 79 กระโดด 79 แข็งแกร่ง 73 นะครับผม เท้าซ้ายเท้าขวาได้เลยคนนี้ นะฮะแนวทางการนับก็คือจบสกอร์ 4 ครองบอล 4 Dex 4 lower 4 aerial 4 นะครับผมนะฮะสำหรับเอลเบแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมซิโก้นะฮะซิโก้เนี่ยเวตันได้ 95 ยืนหน้าต่ำได้กลางรุกได้นะฮะคนนี้ก็ครองบอลโหดอีกแหละ นะครับผมทำเกมรุก 84 บอลตรง 90 เลี้ยงบอล 90 และบอลกับตัว 90 ส่งสั้น 87 เปิดบอล 81 จับสกอร์ 79 ลูกโหม่ง 74 ลูกตั้งเตะ 87 ความโค้ง 84 speed 77 นะครับผม speed ต้น 87 พลังงานยิง 80 กระโดด 70 balance 90 แล้วก็ stamina 79 นะแนวทางการอัพก็คือ ส่งบอล 4 ครองบอล 4 แล้วก็ dex 4 แค่นั้นเอง ง่ายๆนะโอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับรีวิวค่าพลังนะครับผม แพ็คตำนานของฟรีทั้ง 9 คนที่เป็นของบราซิล นะฮะก็ทุกตัวน่าเล่นหมดเลย แต่เสียดายมันเป็นตัวเก่า ทีม playstyle ตรงนี้มันเลยไม่เยอะ มันก็เลยจะทำให้แบบ พอจัดลงทีมปุ๊บมันลดจาก 99 จาก 100 มันลดลงมาเหลือ 97 อย่างเงี้ย97 เล่นยากนะถ้าคนที่แบบเล่นจริงอ่ะ 97 ถือว่าเล่นยากเลยนะ คือบางทีมันวิ่งมั่วเลยนะ แบบกองหลังยืนหลุดตำแหน่งบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคือ 97 เนี่ยเริ่มเล่นยากผม ถ้าเป็นผมผมไม่เล่น 98 ผมยังไม่อยากเล่นเลย ถ้าเขาจะเล่นก็ 99 100 อย่างเงี้ยเล่นได้ ถ้าจัดลงทีมปุ๊บ team play style ลดเหลือ 97 98เนี่ยรู้สึกว่าแบบไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่นะครับผมไอ้พวกนี้มันข้อเสียก็ตรงนี้แหละมันเป็นตัวเก่า team play style มันก็ไม่ได้เยอะซิโก้เนี่ยอาจจะเยอะสุดแล้วมั้ง80เนี่ย นะ80เอเบเนี่ย เอเบ70เองถ้าแบบสไตล์แบบ ครองบอลนะสไตล์ครองบอลนะ คือทุกสไตล์ไม่เกิน80อ่ะเอาง่ายๆ70เนี่ยเยอะสุด70นะคาร์ลอสเยอะสุดเท่าไหร่80นะครับผมคือไม่เกินนี้แน่นอน ถ้าจะเอาไปอัพพวก team play style อัพได้ไหมก็อัพได้นะ แต่ค่าพลังมันก็จะลดไง แต่พวกตัวใหม่มันไม่ต้องอัพมันแล้วมันก็เต็มที่อ่ะคือมันเต็มที่กว่า นะเอาเต็มไปอัพได้ไอ้ค่าพลังได้เต็มที่มากกว่าแต่พวกนี้มันต้องมาเล่นตรง team play style ได้ไงมันก็เลยแบบ อาจจะยังไม่โอเค นะครับผมและโคนามิมันก็จะแจกตัว carry over ด้วยนะ แจกพวกพื้นหลังสีชมพูก็ยังดีกว่านะโอ้โห เล่นยังไงวะเนี่ยแดงเถือกเลย นะแดงเถือกเลยนะครับผม เบเบโต้ ยังพอแบบเหลืองๆหน่อยถ้าแดงๆเล่นยากเลยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวค่าพลังแพ็คตำนานฟรีของบราซิลนะครับผมทุกตัวน่าเล่นทุกตัวคือจับตัวหลักได้แต่ก็อาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่า team play style มันไม่ได้90ไง ตรงนี้แหละนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.